ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาโต้คาช่องที่พาคุณไปพบกับทุกสิ่งที่เกี่ยวกับยานยนต์ ตั้งแต่ซูเปอร์คาร์ความเร็วสูงไปจนถึงเครื่องจักรสงครามที่ทรงพลังที่สุดในโลก ถ้าคุณหลงใหลในเทคโนโลยียานพาหนะที่ล้ำสมัย ที่นี่คือที่สำหรับคุณอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกการอัปเดต วันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับสุดยอดรถถังแห่งยุคสมัย นั่นคือ ที แปดสิบสี่ โอ พลอต เอ็ม รุ่น สองพันยี่สิบห้า ที่ถูกใช้งานโดยกองทัพบกไทยรถถังหลักคันนี้ถือเป็นหนึ่งในยานเกราะต่อสู้ที่ล้ำหน้าที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และยังเป็นบทสำคัญในการเสริมสร้างกำลังป้องกันประเทศของไทยอีกด้วย ที แปดสิบสี่ โอ พลอต เอ็ม เป็นรุ่นพัฒนาต่อยอดจากซีรีส์ ที แปดสิบสี่ ของยูเครนซึ่งถูกพัฒนาโดยสำนักออกแบบคาคิฟโมโรโซวีตัวรถถังนี้ถูกออกแบบมาเพื่อไม่เพียงแค่เอาตัวรอดในสนามรบเท่านั้น แต่ยังต้องครองความได้เปรียบเหนือคู่ต่อสู้อีกด้วย ประเทศไทยได้จัดหารถถังรุ่นนี้เพื่อยกระดับกำลังรบยานเกราะ โดยเลือก โอ พลอต เอ็ม เพราะมีสมดุลที่ดีระหว่างอานุภาพการยิง การป้องกันและความคล่องตัว เพียงแค่มองครั้งแรกก็สัมผัสได้ถึงความทรงพลัง ที แปดสิบสี่ โอ พลอต เอ็ม มีน้ำหนักประมาณ ห้าสิบเอ็ด ตัน และมีความยาวประมาณ เก้าจุดเจ็ด เมตร เมื่อวัดรวมปืนใหญ่ด้านนอกใช้เกราะคอมโพสิตทรงเหลี่ยมต่ำที่ออกแบบมาเพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์และอินฟราเรด เพิ่มโอกาสในการอยู่รอดจากการโจมตีทั้งแบบดั้งเดิมและแบบกองโจร มาดูกันว่าเครื่องยนต์ของมันทรงพลังแค่ไหน ภายในรถถังติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซล หก ที ดี สอง อี กำลัง หนึ่งพันสองร้อย แรงม้าสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนพื้นที่ขรุขระ สำหรับยานพาหนะหนัก ห้าสิบเอ็ด ตันถือว่าเป็นความเร็วที่น่าทึ่งมาก ระยะปฏิบัติการประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อการเติมน้ำมันหนึ่งครั้ง ทำให้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับปฏิบัติการในพื้นที่กว้าง ในส่วนของอาวุธนี่คือจุดเด่นสำคัญรถถังนี้ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร แบบสมูทบอลที่สามารถยิงกระสุนได้หลากหลายประเภท ทั้งกระสุนเจาะเกราะ เอ พี เอฟ เอส ดี เอส กระสุนระเบิดเจาะเกราะ ฮีท และกระสุนระเบิดแรงสูง ที เอฟ อาร์ เอ จี ยิ่งไปกว่านั้นยังสามารถยิงขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านรถถัง เอ ที จี เอ็ม ผ่านปืนหลักทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินและอากาศที่บินต่ำได้ไกลถึง ห้า กิโลเมตร นอกจากปืนหลักแล้ว โอ พลอต เอ็ม ยังมีปืนกลร่วมขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และปืนกลต่อต้านอากาศยานขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร ที่ควบคุมจากระยะไกลติดตั้งบนป้อมปืนเพื่อให้สามารถป้องกันตัวเองจากทหารราบ ยานเกราะเบา และแม้แต่เฮลิคอปเตอร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านการป้องกันรถถังรุ่นนี้ใช้เกราะคอมโพสิตขั้นสูงและเกราะระเบิดปฏิกิริยา เอรา เพื่อป้องกันการโจมตีจากกระสุนเจาะเกราะและหัวรบระเบิด เกราะดูเพลตเอราของมันถือเป็นหนึ่งในระบบที่ทันสมัยที่สุด สามารถรับมือกับหัวรบเจาะเกราะแบบสองชั้นที่ออกแบบมาเพื่อทะลุเกราะระเบิดทั่วไปได้ รถถังยังติดตั้งระบบดับเพลิงอัตโนมัติและระบบป้องกัน เอ็น บี ซี นิวเคลียร์เคมีชีวภาพ เพื่อความปลอดภัยของลูกเรือในทุกสถานการณ์ อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบควบคุมการยิงที่ล้ำสมัย โอพลอต เอ็ม ติดตั้งกล้องตรวจจับภาพความร้อนแบบพาโนรามา เครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์และคอมพิวเตอร์คำนวณวิถีการยิง ระบบเหล่านี้ทำให้สามารถตรวจจับ ติดตามและโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ ทั้งกลางวันและกลางคืนในทุกสภาพอากาศ ความสามารถแบบ Hunter Killer ทำให้ผู้บังคับการและพลยิงสามารถติดตามและโจมตีเป้าหมายหอลายจุดพร้อมกันได้ เป็นข้อได้เปรียบสำคัญในสงครามยุคใหม่ การตัดสินใจจัดหา โอพลอต เอ็ม ของไทยเป็นกลยุทธ์สำคัญในการแทนที่รถถังเบา เอ็ม สี่สิบเอ็ด รุ่นเก่าและเพิ่มศักยภาพการรบยานเกราะแม้จะมีความท้าทายในการส่งมอบและการบำรุงรักษา แต่ โอพลอต เอ็ม ยังคงเป็นกำลังหลักของกองทัพบกไทย ถูกนำไปประจำการในพื้นที่สำคัญและเข้าร่วมการฝึกซ้อมทางทหารอย่างต่อเนื่อง แสดงถึงพลังและความร่วมมือทางทหารที่เติบโตขึ้น สิ่งที่น่าสนใจของ โอพลอต เอ็ม คือการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งแบบดั้งเดิมและเทคโนโลยีทันสมัย แม้จะพัฒนามาจากพื้นฐานรถถังยุคโซเวียต แต่ก็ได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัยเพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามในยุคปัจจุบัน และยังออกแบบมาให้สามารถอัปเกรดต่อไปในอนาคตได้ ลูกเรือจำนวน สาม คนประกอบด้วยผู้บังคับการพลยิงและพลขับจะได้รับประโยชน์จากการจัดวางภายในที่ถูกออกแบบมาเพื่อลดความเหนื่อยล้าในภารกิจที่ยาวนาน ระบบโหลดกระสุนอัตโนมัติซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของรถถังสายโซเวียตและยูเครน ช่วยลดภาระงานของลูกเรือและสามารถยิงได้ราว แปด นัดต่อนาที ในอนาคตรถถังอย่าง โอพลอต เอ็ม อาจถูกกปรับใช้ร่วมกับเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่นโดรนสงครามเชื่อมโยงและระบบอัตโนมัติ แต่ในตอนนี้ โอพลอต เอ็ม ยังคงเป็นกองกำลังสำคัญที่ทรงพลังบนสนามรบ และเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย วันนี้อาโต้คาขอลาไปก่อนคุณคิดอย่างไรกับสุดยอดรถถังคันนี้ คอมเมนต์บอกเราได้เลยและอย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า